สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ 7T Travel นะคะ วันนี้ยังอยู่ที่เชียงใหม่ วันนี้เรามานอนกันที่โรงแรม Moose Hotel Nimman นะคะ เดินเข้ามาก็จะเป็นเคาน์เตอร์เลยนะคะ รับลูกค้า แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่ทาน snack ใช่ไหม ไม่ใช่อาหารเช้าเนาะ แล้วก็สามารถกินตรงนี้ได้ฟรีตลอดเลยนะคะ แต่ว่าต้องนั่งกินตรงนี้นะ ไม่สามารถเอาไปกินบนห้องได้นะคะ ชั้น1นะคะ ตรงนี้จะเป็นมุมอาหารว่างนะคะ อย่างที่บอกว่าสามารถนั่งกินฟรีได้เลยตลอดทั้งวันนะ แต่แค่ไม่สามารถเอากลับบ้านหรือว่าขึ้นไปทานบนห้องได้นะคะ นี่น้ำส้ม นม น้ำเปล่า หยิบได้หมดเลยนะ ไม่อั้น ตรงนี้ก็จะเป็นผลไม้นะคะ แล้วก็บ่าย 2เป็นต้นไปเนี่ยก็จะมีอาหารไทยมาลงด้วยเราหยิบตะโก้มานะคะ
น้องยาขึ้นยัง
ขนาดเล็กๆนะคะ
กินอยู่กินอยู่กินอยู่ ไม่กินเลยกล้วย
ไซส์กำลังพอดีอะส้มนะคะ เอาไหม ตรงนี้ก็เป็นลูกอมนะคะ ขนมพวกเซี่ยงไฮ้อะไร ราคานี้คือรวมอยู่ในราคาห้องไปแล้วนะคะ นี่ระหว่างทางมีไฟเซ็นเซอร์ติดอัตโนมัติค่ะ วันนี้นะคะเรามาพักกันที่ชั้น 5 นะคะ ห้อง 502 ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ เข้ามาก่อนเลยคือห้องน้ำนะคะ มีไฟ blue light ด้วย โลโก้ที่นี่จะเป็นรูปกวางนะคะ หลายๆอย่างก็จะเป็นสัญลักษณ์นี้เกี่ยวกับสัตว์เนาะ กวางหมี กวางมูส ตรงนี้ก็เป็นช้าง ส่วนตรงนี้เป็นชั้น 7 นะคะ ก็จะเป็น Moose Wine Bar นะคะ ออกมาก็จะเป็นวิวดอยสุเทพแบบนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาปิดปรับปรุงอยู่นะ แต่ก่อนมันจะเป็นเหมือนอารมณ์ร้านเหล้าเนาะ มานั่งดื่มนั่งชมวิวกันกับวิวดอยสุเทพแบบนี้นะคะ พื้นที่กว้างอยู่นะ วิวข้างๆนะคะ ก็จะเป็นห้าง maya นะคะ เพราะว่าโรงแรมเนี้ยอยู่ใกล้แยก maya เลยนะคะ อาหารเช้ากับวิวดอยสุเทพนะคะ นี่แบบนี้เลย นั่งกินข้างในดีกว่านะคะ เพราะว่าเราออกมาสายแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะร้อนข้างนอกอะ ตรงนี้จะเป็นโซนเบเกอรี่นะคะ ขนมปัง นี่ก็ข้าวต้มหมูปรุงเองได้ตามใจชอบเลย ผัดพริกแกงหมูนะคะ ผัดผักรวมมิตร ผัดซีอิ๊วน่ากิน ก็ข้าวสวยนะคะ ผลไม้ บรรยากาศดีนะคะในห้อง มีโซนให้นั่งด้านนอกด้วยนะคะ ถ้ามาเช้าหน่อยก็รับอากาศเย็นๆไปค่ะ แกงฮังเลหมู ลาบคั่วหมู น้ำพริก ว้าว มีอาหารพื้นเมืองด้วยนะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นโซนเครื่องทำกาแฟค่ะ น้ำส้มเครื่องดื่มต่างๆ ถัดมาก็จะเป็นพวกมะเขือเทศย่างนะคะ ถั่วอบในซอสมะเขือเทศ แฮม อาหารฝรั่งอะเนาะ ไส้กรอก โอเค มีเยอะหลากหลายนะคะ ทั้งไทยทั้งเทศ จับฉ่าย ภูมิใจนำเสนอวิวนะคะ ทำเลดีมาก ข้างนอกก็บรรยากาศดีนะคะ อย่างที่บอกว่าตรงนั้นเป็นแยก ห้าง maya นะคะอยู่นู้น นี่ข้างล่าง ในโรงแรมนี้นะคะ เขาก็จะเป็นสัญลักษณ์กวางอะเนาะ ที่ตักเขาก็จะเป็นรูปเขากวาง โห ดีเทลดีมากๆ สำหรับที่ Moose Hotel Nimman นี้นะคะ ก็มีหลากหลาย type ให้เลือกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเตียงเดี่ยวเตียงคู่ Family หรือว่ามาแบบคู่รักนะคะ ที่จอดรถที่นี่ก็รองรับถึง 55 คันเลยนะ อยากให้ทุกคนได้มาลองกัน เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้ว นี่ The Moose